ตั้งแต่ได้หม้อไฟฟ้าของคาเมลมาเราก็แทบจะลืมเตาแก๊สไปเลยค่ะก็เขาใช้ดีและทำอาหารได้สะดวกขึ้นมากๆเลยนะทุกคนหม้อเขาเคลือบกันติดแบบ
ค่ะ ตัว
food grade มาให้นะคะ ปลอดภัยไร้กลิ่นและทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะดีไซน์สวยมินิมอลน่าใช้มากเขามีให้เลือก
ค่ะ
2 สีเลยนะ มีชั้นซึ้งนึ่งมาให้พร้อมไม่ต้องไปหาซื้อแยกให้ยุ่งยากเลยค่ะตัวฝาเป็นกระจกใสทำให้มองเห็นอาหารและเขามีของแถมมาให้ด้วยนะคะ
นะ ค่ะ
ตามนี้เลย
แล้ว
ทางศูนย์เขารับประกันให้ถึง 1 ปีเต็มเลยนะ ตัวนี้สามารถปรับไฟได้ถึง 3 ระดับเลยค่ะแล้วเขาก็มีระบบตัดไฟอัตโนมัติมาให้ด้วยนะคะ
แล้ว
เราใช้หม้อใบนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ บอกเลยว่าเขาทำความร้อนได้ดีมาก ในคลิปคือเราใส่กุ้งใส่ปูไปแน่นชั้นนึ่งเลยนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้แป๊บเดียวเขาก็สุกแล้ว คือสุกไวทันใจมากเลยทุกคนมีหม้อไฟฟ้าของคาเมลใบเดียวทำได้ทุกเมนูเลยค่ะ
มี
ไม่ว่าจะเป็นนึ่งต้มผัดแกงทอดชาบูสุกี้หรือใครจะเอาไปเสียบไฟกินร้อนๆนั่งกินชิวๆเป็นเมนูต้มยำแปะซะก็ได้นะคะ
หรือ
หรือจะใช้หุงข้าวด้วยก็ได้นี่คือเราเปิดแค่เบอร์1เองนะคะเขาก็เดือดแรงมากแล้วแนะนำว่าควรมีติดบ้านเอาไว้เลยค่ะ
อัน แล้ว
ถ้าหากเตาแก๊สหมดฉุกเฉินเราก็เอามาใช้แทนเตาแก๊สได้ทันทีเลยทำอาหารสะดวกไม่ติดก้นหม้อแถมทำความสะอาดง่ายด้วย
ใช้
ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราแปะพิกัดของศูนย์ไว้ให้นะคะ